บทสาธยายเรื่อง สารีปุตตโกฏฐิตสูตรที่3 ตัณหา เครื่องผูกสัตว์ไว้กับวัฏฏะ ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สลายตนะวรรค อัพยากตะสังยุต ในย่อหน้าที่ 776 ถึง 778 เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอา สารีปุตตโกฏฐิตสูตรที่3เป็นพระสูตรที่5ในอัพยากตะสังยุต มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้ยังคงเป็นการสนทนาธรรม ณ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ระหว่างสองมหาสาวกคือ ท่านพระสารีบุตร และท่านพระมหาโกฏฐิตะ หลังจากที่ในพระสูตรก่อนหน้า ท่านพระสารีบุตรได้ชี้ให้เห็นว่า ความไม่รู้แจ้ง หรืออวิชชา ในอริยสัจสี่ของขันธ์ห้า เป็นสาเหตุแห่งความสงสัย ในพระสูตรนี้ ท่านพระมหาโกฏฐิตะ ได้ถามย้ำในประเด็นเดิม เพื่อขอคำอธิบายในแง่มุมอื่นเพิ่มเติมอีกว่า ดูก่อนท่าน อะไรเล่าเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระผู้มีพระภาคไม่ทรงพยากรณ์ปัญหาข้อนั้น คราวนี้ท่านพระสารีบุตร ได้อธิบายโดยชี้เป้าไปที่กิเลสตระกูลตัณหา หรือความทะยานอยาก ว่าเป็นรากเหง้าที่แท้จริง ท่านพระสารีบุตรกล่าวว่า ดูก่อนท่าน ความเห็นที่ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีก ย่อมไม่เกิดอีก ย่อมเกิดอีกก็มี ย่อมไม่เกิดอีกก็มี หรือย่อมเกิดอีกก็หาไม่ได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ ความเห็นเหล่านี้ ย่อมเกิดมี แก่บุคคล ผู้ยังไม่ปราศจาก กิเลส เครื่องผูกพันในรูป กล่าวคือ อวิคตะราคะสะ ผู้ยังไม่ปราศจากราคะ หรือความกำหนัด อวิคตะฉันทสะ ผู้ยังไม่ปราศจากฉันทะ หรือความพอใจ อวิคตะเปมะสะ ผู้ยังไม่ปราศจากเปมะ หรือความรักใคร่ อวิคตะปิปาสัสสะ ผู้ยังไม่ปราศจากปิปาสะ หรือความกระหาย อวิคตะปริลาหสะ ผู้ยังไม่ปราศจากปริลาหะ หรือความเร่าร้อน และ อวิคตะตัณหสะ ผู้ยังไม่ปราศจากตัณหา หรือความทยานอยาก ท่านพระสารีบุตร ได้ขยายความต่อไปว่า ไม่เพียงแต่ในรูปเท่านั้น ความเห็นเหล่านี้ ย่อมเกิดมี แก่บุคคล ผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัด ความพอใจ ความรัก ความกระหาย ความเร่าร้อน และความทยานอยาก ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร และในวิญญาณเช่นเดียวกัน เมื่อบุคคล ยังมีความรักความผูกพันในขันธ์ห้า อย่างเหนียวแน่นเช่นนี้ เขาย่อมมีความยึดถือว่า ขันธ์ห้านี้ เป็นตัวเราของเรา เมื่อยึดถือว่าเป็นตัวเรา ก็ย่อมเกิดความกังวลห่วงใยว่า ตัวเรานี้ตายแล้วจะไปไหน จะเกิดอีก หรือจะสูญหายไป จากนั้น ท่านพระสารีบุตร ได้กล่าวถึงในมุมกลับกันของผู้หลุดพ้นว่า ดูก่อนท่าน แต่สำหรับบุคคล ผู้ปราศจากความกำหนัด ความพอใจ ความรัก ความกระหาย ความเร่าร้อน และความทยานอยาก ในรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณแล้วไซ ความเห็นที่ว่า สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีกหรือไม่เกิดอีกเป็นต้นนั้น ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่เขาเลย ดูก่อนท่าน นี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พระผู้มีพระภาค ไม่ทรงพยากรณ์ปัญหาข้อนั้น หลักธรรมสำคัญ ที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ 1. ตัณหา คือผู้สร้างภพสร้างชาติ คำอธิบายของพระสารีบุตรในสูตรนี้ ชี้ให้เห็นถึงอำนาจของตัณหา ตัณหาไม่ใช่เพียงแค่ความอยากได้วัตถุสิ่งของ แต่รวมถึงความอยากมี อยากเป็น หรือภวตัณหา และความอยากไม่มี อยากไม่เป็น หรือวิภวตัณหา ความสงสัยเรื่องตายแล้วเกิด หรือตายแล้วสูญแท้จริงแล้ว ก็คืออาการแสดงออกของตัณหาสองประเภทนี้นั่นเอง ผู้ที่อยากเกิดอีก ก็จะยึดถือทิฏฐิว่าเที่ยง ผู้ที่ไม่อยากเกิดอีก ก็จะยึดถือทิฏฐิว่าสูญทั้งสองฝ่าย ล้วนตกอยู่ภายใต้อำนาจของความทะยานอยากในขันธ์ห้าทั้งสิ้น 2. ความละเอียดของกิเลส ท่านพระสารีบุตร ได้จำแนกอาการของกิเลสไว้อย่างละเอียดถึง6ระดับ เพื่อให้เห็นพัฒนาการของความยึดติด เริ่มจากราคะ ความกำหนัดยินดีในอารมณ์ ฉันทะ ความพอใจที่จะเสพสิ่งนั้น เปมะ ความรักใคร่หวงแหน ปิปาสะ ความกระหายที่รุนแรงขึ้น ปริลาหะ ความเร่าร้อนกระวนกระวายเมื่อไม่ได้ดั่งใจ จนถึง ตัณหา ความทะยานอยาก ที่ฉุดกระชากจิตใจให้ดิ้นรน กิเลสเหล่านี้เอง ที่เป็นเหมือนกาวใจ ให้สัตวโลกติดหนึบ อยู่กับความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน 3. การดับทุกข์ด้วยการดับตัณหา เมื่อสาเหตุของความวุ่นวายใจเรื่องโลกหน้า มาจากตัณหา วิธีการแก้ไขจึงไม่ใช่การหาคำตอบทางทฤษฎี แต่เป็นการปฏิบัติเพื่อละคลายความกำหนัดยินดี เมื่อจิตหมดความอยากในขันธ์ห้า จิตก็หมดเชื้อที่จะนำไปเกิด และหมดความกังวลว่าจะสูญ สภาวะนั้นคือความสงบเย็น ที่อยู่เหนือการเกิดและการตาย และอยู่เหนือคำพูดที่จะพรรณนาได้ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร